ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สปกเครือข่ายด้านไร่นาสวนผสมของคุณทัชชัยอัครหาสนะคะ ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านไร่นาสวนผสม และก็เกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ซึ่งศูนย์แห่งนี้ได้บริหารจัดการพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ แล้ววันนี้ที่เรามาที่สปกแห่งนี้ เราจะพาทุกคนมาเกี่ยวข้าวกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สปกเครือข่ายของอำเภอบ้านไผ่นะคะ สปกเครือข่ายของคุณทัชชัยอัครหาสที่หมู่สองตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนมาดู <laughs> การบริหารจัดการแรงงานและการบริหารจัดการทรัพยากร ในสปกของคุณทัชชัยกันดูนะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวคุณทัชชัยจะเกี่ยวข้าวเราจะมาดูว่าการเกี่ยวข้าวลอยน้ำมันเป็นยังไง ด้วยความที่ว่าไม่อยากปล่อยน้ำไปให้มันเสียประโยชน์นะคะ ก็เลยออยากจะเก็บน้ำตรงนี้ไว้ นะคะ ก็เป็นการใช้แรงงานในครัวเรือน นะคะ ก็คือเกี่ยวมือนะคะหนึ่งประหยัดด้วยนะคะ ไม่ต้อง อาจ้างรถเกี่ยว ไม่ต้องไปรอนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะสองสามารถที่จะเก็บกักน้ำ ไว้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ย คุณทัชชัยมีแผนว่าพื้นที่ตรงนี้หลังจากที่เอาข้าวออกนะคะ ก็จะเป็นการปลูกพืชน้ำ ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้ง เป็นบัว นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัวสายหรือว่า เป็นบัว เป็นบัวหลวงที่ใช้สำหรับไหว้พระนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่า <laughs> คุณทัชชัยลงเกี่ยวข้าวจะเป็นแบบไหนนะคะไปดูกันค่ะ ตรงนี้มีปลาไหมคะ
นี่ครับ
อ่า
ตรงนี้มีปลาที่ได้มาจากธรรมชาติ แล้วก็ส่วนหนึ่งมันก็ออกมาจากบ่อเรานะครับ
ตรงนี้ต้องลดน้ำลงอีกไหมคะ ถ้าเราจะปลูกบัว
ลดครับ
หรือปลูกผักบุ้ง
ต้องต้องลดน้ำลงก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะลอยหลงเหลง ครับลดน้ำลงไปไว้ที่บ่อแล้วก็ ให้น้ำเหลือเท่าที่เรา
เห็นไกลๆนู่นไหมคะไกลๆนู่นจะมีบ่ออีกบ่อนึงนะคะ
ครับ
เป็นบ่อกักเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้งนะคะ
ต้องครับถูกต้องถูกต้อง
ตรงนี้เราก็จะลดน้ำจากตรงนี้เพื่อที่จะไปเก็บไว้ตรงบ่อนู้นนะคะแต่ว่าจะไม่เอาลงจนหมดนะคะ
ครับ
มันก็จะต้องมีเหลือน้ำไว้ทำเป็นเหมือนเป็นโคลนใช่ไหมคะ
ได้ได้
อ่า เนาะเพื่อที่จะเอาผักบุ้งลอย นะคะ
แล้วติดตาม
พอมันติดดีแล้วเราค่อยปล่อยน้ำลงมา
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องตามนะครับ ใช้แรงงานในครัวเรือนให้ได้มากขึ้น
อ่าใช่ค่ะ เป็นการประหยัดต้นทุน
สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้นะครับ
อ่า
แล้วก็ข้าวไม่ค่อยรั่ว
ใช่ ข้าวไม่แห้งมากนะคะ
ไม่ครับเราสามารถคำนวณได้เพราะว่าถ้าเราใช้รถเกี่ยวเนี่ยบางทีเนี่ยข้าวจะปน จากรถเกี่ยวเองนะครับแล้วก็การตกหล่น
อ่า
ของข้าวนะครับในพื้นที่นาในฤดูกาลต่อไป
ค่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ตรงขอบขอบนี่ก็จะก็จะเกี่ยวไม่ได้เนาะ
นะครับ
ถ้าใช้รถเกี่ยว ขอบขอบ ขอบขอบพื้นที่อะค่ะ
อ๋อตรงขอบเนี่ยถ้าใช้รถเกี่ยวเราจะเก็บไม่ได้ทั้งหมดนะครับตัวนี้เราจะเสียไปในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ อ่าสูญเสียเยอะมากนะคะ
ใช่แต่ว่าตรงเนี้ยจากที่เราเกี่ยวมานะครับเราสามารถเก็บได้ทุกรวงนะครับ
ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะคะจะเต็มกระบะแล้วเต็มกระบะแล้วเดี๋ยวจะเอาขึ้นมานะคะ บริเวณนี้มีที่ตากนะคะเยอะแยะเลยอ่าคราวนี้ก็จะเอามาตากนะคะ อ่ามารวบเป็นกำๆก่อนนะคะแล้วค่อยแผ่ขยายออกนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะตากเนาะ อ่า
ก็ออกประมาณจากตรงนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เราไม่ได้ใช้เวลาทั้งวันในการทำตรงนี้นะคะก็คือตื่นเช้ามาทำตั้งแต่เช้าพอแดดแรงหน่อยก็พักนะคะ ในสวนจะมีเยอะแยะนะคะ ในส่วนของสวนจะมี จะมีสวนผสม ที่เราสามารถที่จะเข้าไปทำงานในช่วงที่แดดข้างนอกมันแรงแต่ว่าพอเราเข้าไปในสวนผสมเนี่ยแดดมันจะไม่แรงเพราะว่าตรงนั้นจะมีต้นไม้ใหญ่มี อ่ามีต้นไม้ใหญ่เพื่อที่จะให้ร่มเงาเราสามารถทำงานได้ตรงนั้นได้จริงๆในสวนนี่คือพี่พี่ทัชชัยสามารถทำงานได้ทั้งวันถ้าวันไหนไม่มีธุระออกไปไหน นะคะ จริงๆเห็นแกแบบนี้นี่ อ่างานด้านสาธารณประโยชน์ก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นะคะอาสาสมัครเกษตร อ่า เป็นปราชญ์ในเรื่องของ อ่าของโคกหนองนานะคะ ไปเดินสายเป็นวิทยากรก็บ่อยเหมือนกันนะคะ อ่าแล้วก็อ่ามีคนเข้ามาอบรมที่นี่ก็เยอะ นะคะ เป็นทั้งสพกเครือข่ายของกรมส่งเสริมเรานะคะแล้วก็เป็นจุดเรียนรู้ของอีกหลายๆกรมหลายๆกระทรวงนะคะที่เข้ามาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของของสถานศึกษาเนาะทางอ่า อาจารย์ทางมหาลัยขอนแก่นนะคะก็เคย ก็เคยเข้ามาศึกษามาดูงาน มาให้คำแนะนำในในส่วนของตรงนี้นะคะ
หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเราก็จะเป็นส่วนผสมนะครับเป็น
อ่า
นา
ค่ะ เป็นพืชหลังนาพืชอายุสั้นแล้วก็ยังเป็นการอ่าเพิ่มปุ๋ยให้กับพื้นที่ของเราด้วยนะคะ อ่าเป็นการใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ค่ะไม่ใช้ไม่ไม่ปล่อยพื้นที่ให้เสียประโยชน์ เป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ ทุกๆช่วง อ่า แต่ก็มีเวลาแต่ก็มีเวลาช่วงให้ให้ให้พื้นที่ได้ได้พักดินนะคะ ก่อนที่ก่อนที่จะปลูกพืชอย่างอื่นเข้ามานะคะ
ทำไมเราเก็บเกี่ยวลุยน้ำก็คือเราต้องการน้ำนะครับที่จะใช้ในฤดูแล้งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะทดลองแรงงานของตัวเองนะครับว่าเราจะสามารถเก็บเกี่ยวได้เยอะขนาดไหนถ้าใช้แรงงานหนึ่งวันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะคำนวณผลผลิตของข้าวที่เราเก็บนะครับเมื่อคำนวณจากต้นทุนการผลิตโดยไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะครับใช้แรงงานในครัวเรือนว่าปีนี้ข้าวที่เราเก็บเนี่ยจะได้ผลผลิตเท่าไหร่ต่อไร่นะครับ
ก็คือทดสอบสมรรถภาพของตัวเองด้วย
ครับ
แล้วก็อ่าสามารถเก็บผลเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าเก็บผลไม่ใช่เก็บผล ใช่ค่ะ เก็บผล <laughs> เก็บผลอ่าว่าอ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งไร่เนี่ย
ก็เก็บผลผลิต
ผลผลิตจริงๆแล้วมันได้เท่าไหร่
ครับ
นะคะ
ก็คือเราจะเน้นบอกว่าเราสามารถที่จะบริหารจัดการตัวเองได้ก็คือในพื้นที่เราเนี่ยถ้าสมมติว่าเราจ้างแล้วก็ได้จ่ายเงินแต่ว่าถ้าเราทำเองหมายถึงว่าคล้ายๆลักษณะเราเราจ้างแรงงานเราเอง
ซึ่ง ก็คิดต้นทุนนะคะ
อ่ะ
แต่ว่าเป็นเป็นต้นทุนที่ไม่เป็นเงินสด
ครับ
เป็นต้นทุนที่เป็นแรงงานของตัวเอง คิดมูลค่าออกมา แต่ว่าเงินตรงนั้นก็ไม่ได้ออกไปไหนเพราะว่าเราใช้แรงงานในครัวเรือนของเราเอง
ครับ ครับครับใช่ใช่ ใช่แล้วก็สิ่งที่เราคิดต่อไปก็คือบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราเก็บเกี่ยวข้าวเนี้ยวันหนึ่งเราจะเกี่ยวได้ปริมาณเท่าไหร่
อืมหมายถึงว่าแรงงานหนึ่งคนเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยจะในการเก็บเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ย เราจะเก็บเกี่ยวได้กี่อ่าพื้นที่เท่าไหร่
ได้พื้นที่เท่าไหร่ ครับ
หนึ่งไร่ได้ไหมอะไรอย่างนี้คือตอนเนี้ยคืออาจอาจอาจจะไม่ได้ว่าเออลองดูว่าทั้งวันเต็มๆมันเท่าไหร่ แต่ว่าพี่จะเก็บชั่วโมง หมายถึงว่าเราจะนับเวลาว่าโอเคอ่าพื้นที่ตรงเนี้ยเราช่วงเช้าเราเกี่ยวไปกี่ชั่วโมง
ใช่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  กี่ชั่วโมง
ช่วงบ่ายมาเกี่ยวอีกกี่ชั่วโมงจนอ่าช่วงเย็นอีกกี่ชั่วโมง
ช่วงเย็น จนเสร็จ
จนมาเสร็จสองงานนี้นะคะ แล้วก็มาเทียบชั่วโมงเอา แล้วก็จะรู้ว่าหนึ่งวันเราจะเกี่ยวได้ประมาณเท่าไหร่
ครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราก็คือเราจะต้องการให้พื้นที่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็คือเราทำน้อยๆให้มันได้เยอะๆก็คือปกติเนี่ยใช่ทำน้อยได้มากก็คือปกติเนี่ยคนเขาทำมากๆเพื่อจะได้มากๆแต่ว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจหรือว่าการตลาดของราคาข้าวที่มันไม่ปกติในปัจจุบันเราก็เน้นที่จะทำเพื่อการบริโภคเหลือเพื่อจำหน่ายนิดหน่อย
ทำน้อยได้มาก อ่าเหลือให้จำหน่าย
ใช่ใช่ใช่ผมอยากให้มองตรงนี้มากกว่าไม่ใช่ว่ามองที่อ่าราคาขายเพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมได้ ก็คือปีที่แล้วทำแต่ว่าไม่ได้ลงมือเกี่ยวเองนะครับ ก็คือจ้างแรงงานเกี่ยวตอนนั้นอ่าไร่ละหนึ่งพันบาทนะครับ
โอ้ คือตรงนี้คือเราเขาเรียกว่าบริหารความเสี่ยงโดยการปรับเปลี่ยนจากตัวเองไม่ต้องไปมองข้างนอกคือข้างนอกปัจจัยภายนอกยังไงเราก็คงเปลี่ยนได้ยาก
ครับ ถูกต้องถูกต้อง ต้อง ครับครับ
สิ่งที่เราจะเปลี่ยนได้ก็คือปัจจัยภายในก็คือตัวเราเองครัวเรือนของเราเองแล้วก็วิธีการที่เราจะจัดการนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้อง ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่าอันนี้เป็นแนวความคิดที่ดีมากนะคะนี่ก็คือแนวความคิดของพี่ชัดชัยอ่าไม่ มันเป็นแนวความคิดที่เกิดจากอ่าประสบการณ์ที่สั่งสมมาอ่าการลงมือทำทดลองทำผิดลองผิดลองถูกแล้วก็อ่าเราจะต้องรู้สภาพของสภาวะของตลาดในช่วงนั้นๆด้วยนะคะ
ใช่ครับการลงมือทำเอง ใช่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 
อ่าสภาพสภาวะแวดล้อมข้างนอกเราก็ต้องรู้สภาวะแวดล้อมข้างในเราก็ต้องรู้รู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะคะโอเค
ครับ